Double digit thousand stacks.
คริปจาก อาร์ พี พี โอ้เฮียนั่นมันไททันเหรอวะน่ะ ดังดังดัง ยาโอ้ยเฮีย มันดูปัญญาอ่อน เดี๋ยวกูจะลงไปจัดการมันเองแต่มึงไปก่อนนะ ไปไอสัตว์ ไม่รู้ดิ โอเคไม่งั้นมึงลงไปเลยเดี๋ยวนี้ หันหลัง ไม่ หันไอสัตว์ เออก็ได้ตบแมป โอ้ไอเหี้ยเดี๋ยวกูตามลงไปเองเครื่องใหญ่ เครื่องใหญ่สมิติย่อ ย่า แดกแม่ กูจะลงมาทำไมวะเนี่ย เพื่อนนายรู้ไหมว่าฉันกำลังไปทำอะไร ไม่รู้เด้ ดูนั่นสิไททัน ว้า ฮ่าอยากให้เขามานัก พวกพวกทุกคนยิงปืนใหญ่ ชิบหาย ว้ามาเลีย โอเคมึงเลิกตกใจเถอะไปสู้กันเถอะ ย่า เอา เชี่ย แน่ กูว่าไม่รอด กูว่าไม่รอดเนี่ย ดักมัน ทุกคนทุกหน่วยควรออกมา มึงก็พูดได้นี่ไอสัตว์ โน เออ ฉันว่าพวกเราไปกันเถอะ โอเคมึงตามกูมาให้ทันด้วยกันไปละ อืมเดี๋ยว ดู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 เออ เดี๋ยวเราทำใครไม่รู้อ่ะดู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 โอ้เฮีย โอ้ยหาความรักชิบหาย นายไม่ต้องเป็นห่วงกู ถ้าสวิมมิ่งช่วยกูด้วยไอ้ อุ้ย ฉันจะไม่ปล่อยนายไปเด็ดขาด นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราไม่กูทดลองความรักเฉยๆเฮีย มึงท้องอืด มึงท้องอืดแน่ไอ้สัตว์ ปวดท้องอ้าวอ้าว ดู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 โอ้ว้า ไปละ พ่อจะเขียนอะไรกัน ว้า โอ้เฮีย นี่ หัวหน้ารีวายเกิดมันเกิดอะไรขึ้น เขาคือไททันโอ้เฮีย เฮ้ยฮะความรักความเมตตา เอ้ยมึงตื่น ไม่เป็นใครอยู่กูจะตบมึงหยุดมึงจะตบกูเหรอ ใจเย็นนี่เนี่ย หยุดมึงคือไททันหรือมนุษย์ตบกูมาซะดีๆไม่งั้นกูลั่นไกใส่มึงแน่ ไอสัตว์กูเริ่มเบื่อแล้ว หืมอะ กูจะยิงแล้วมึงจะยิงหาพ่อมึงเหรอไปเลย ตื้อตื้อตื้อตบแม่ง อย่า ช่วยกูด้วย ไปละ โปรดกดติดตาม